กำลังจะแกงเห็ดเผาะ ท่านผู้ชม แกงใส่ข้าวเบื่อน้ำยานางแน่ ใส่ผักติ้วลงไปเนาะออกส้มๆแน่ ผักติ้ว ติ้วขาวพี่น้อง แกงเห็ดต้องใส่ผักติ้วผักอีตู
หัวเห็ดเผาะ
อันนี้เห็ดเพาะฝ่ายพี่น้องขาวๆ บ่าวหมีก็จะใส่ข้าวเบื่อลงไป อืม จะออกเข้มข้นหน่อย น้ำมันบ่น้อยโพดบ่เนี่ย
เอ๊ะน้ำยาเขาตึง
ท้องนี่ ใส่แมงจีนูนลงไปพี่น้อง แกงใส่แมงจีนูน ไปเยื่องมาขึ้นแหละได้บ่หลาย แกงเห็ดก็บ่ได้มีหยังมากมายเนาะ ใส่แต่ผงนัวกับ น้ำปลาร้าแค่นั้น ตามด้วยน้ำปลาร้า แบบจุกๆ แกงเห็ดเผาะ ฝ้าย เดี๋ยวรอสักพัก สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง บ่าวหมีใส่ผักกะแยงลงไปกับผักอีตูเนาะ อันนี้ผักกะแยง ตามด้วยผักอีตูลงไปหอมๆ แกงเห็ดเผาะอยู่เถียงไร่เถียงนา แกงเห็ดเผาะมันต้องใส่ข้าวเบื่อ ใส่น้ำยานางจังแซ่บ เบิ่งนะพี่น้องว้าว แกงน้ำบ่หลายเด้ แกงเห็ดเผาะต้องใส่น้ำอเจาะ อืม เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ออกสมๆจักหน่อย มามาพี่น้องจ๋า เมนูอาหารเที่ยงวันนี้ของทีมงาน ไถนา ทีมงานไถนากำลังสิขึ้นมาเนาะ อือหือสุกพอดี อย่าสุกเรียบร้อยแล้วจ้า หอมหอม เมนูอาหารบ้านๆ เขากำลังขึ้นมาพอดี อืม อาหารเที่ยงของเรา เป็นตาแซ่บบ่ พอมื้อนี้ก็ลงมาอยู่พี่เบิดก็เลยอั่นเฮ็ดกับข้าวอยู่พี่ ไถนาก็คือสิแล้วมื้อนี้ล่ะ ยังเหลือบ่กี่ไร่ อืม เจ้าช่วย ว้าว มาดูใกล้ๆ แกงเห็ดเผาะ นี่พี่น้อง เนาะ อันนี้จะเป็นข้าวผัด มื้อนี้ก็บ่ค่อยแดดปานใดพี่น้อง แดดอ่อนๆ เพราะว่า เมฆหนาหนา ทีมงานกำลังขึ้นมา
แล้วก็ โอเค
ลงมือลงมือเมนูอาหารเที่ยง อยู่เถียงนา
สบายดีพี่น้อง
สบาย
พี่น้อง
บ่แม่นสิแล้วแล้วซิมอน
ที่แล้วนะ
สบายดี
แล้วไข่
เหลือหกไร่ ลงไปไถเครื่องชั่วโมงก็แล้ว เหลือหน้าหกไร่
น้องเขาครับ
อืม
ไร่ที่หกแล้วจงให้น้องทำไถ
อืม
ได้
จงน้องก็หายท้องน้อง
ก็บ่เล่เด้
จุงน้องใหม่สองน้อง
น้อง และให้ให้เงิน ขายงอไอ้ไป
นี่มันข้าวผัดมันแซ่บนะ
ไอ้ปอกขยำแต่ปอกแต่ปอก
มักเขามักแก่ๆมันนะ
มึงเอามาแก่ๆเนี่ย
มันหยำกุด
แม่น
แต่ยังน้อยเนาะไปดัง
แม่นมันสิคือเห็ดเพาะนางอันนี้เห็ดเพาะผายเดะ
ดังไพ่เป็นพอดีแล้ว
เออเฮาไป
เนาะ
แต่จมจม
นี่เลย
มันก็ค่อยฟัง
ใครเลยบ่ไปไปยำดอกที่มันอันเฒ่าๆแล้วควันกุ้มแล้ว
มาเลยมาสิแล้ว
<laughs> แกงเห็ดเผาะ
มาเลยมั้ย
พอใส่ไปใส่หาซิมอนมื้อนี้
ของง่วงมัน
ปากง่วนแล้วแม่เป็นดำหน้าบ่แม่นบ่
พ่อกับแม่ไปดำหน้าซอยมือซอยเที่ยว
อ่า
ดำหน้าอยู่ดมใจ
เฮานากาพ่อดำมันเลยครับบ่มีน้ำ
น้ำจะได้น้ำทางบ้านเขาน้ำบ่ค่อยมีหรอก บ้านเขายังตกกะไว้
ของเฮา
บ่น้ำเริ่มแห้งแล้วช่วงนี้ แต่เห็นแต่แถวนาเราแหละที่มีน้ำหลายอะ
เนาะบ่ประเด็นเริ่มแห้งแล้วอือบ่มี
เขตอื่นแห้งอะไร อือ
มีแต่ส่งเฮาน้ำ
เพราะนาเรานี่มันอยู่น้ำ
อือ
มันเป็นนาอั่นร่องน้ำ
กระทุนเข้าไป
แล้วลูกแล้ว
กระทุนเนาะ
ไป
กระทุนบ่มีบ่
บ่
เออเออเออเงินไปไล่นะเงิน
เงินอะไรก็ไม่เงิน
ผักอะไรนั่น
ไปกินก้าผมเงิน
ผมไปไล่อยู่นอกผมเงินไป ทำไม่ได้ไม่ต้อง พูดพูด ไปไล่ไล่ไปไปลักไว้
มันสิไปทางหน้าผมไปหลักเนี่ยอยู่ทางหน้า มาตัวหนึ่งอยู่ทางหน้ามาตัวหนึ่งทางหลังเดียว ไปงัวไปเลย
แล้วยังกินรสเขา
เข้ามาพ่อ
กายมาให้เขาเจ้าโลกาเต็มให้นาอยู่ช่วงนี้นะ เขาเจ้ายังบ่ทันได้ดำนาหลาย คนงานเลยบ่ได้อึด ผู้ใดดำก่อนก็บ่อึดคนงาน ผู้ใดดำนำหลังนี่ก็หาคนงานยาก
ไม่ร้อยกว่าบาทแต่ว่ามีไปยัง
ร้อยห้าสิบ
มาหาจุด
นี่นะวะ
ช่วงนี้ เฮ็ดบ่ทันออกเนาะช่วงเฮ็ดออกคนมีคนเนาะ
แกงเห็ดเผาะ
มันกับพัดมันเจ็ดแถมมัน ลืมเอาไว้ให้ลุงเลย ว่า เราเมียวห่างกันมั้ง
กินแล้วก็นอน แต่ว่าอยู่เถียงนาเย็นเย็นเด้พี่น้อง ลมมันอยู่กลางทุ่ง
นี่กลางคืนมานอนเย็นอยู่เนาะหนาวเลย
เป็นแต่นอนใช่ไหม ยามเฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆขึ้นมาแล้วมันเย็นเป็นแต่นอนเลย
เหลือมั้ย เลยมันแข็งแรง
ขับรอ
เล่นไปละ
นี่มันกำลังเป็น
ห้ามคน
รู้เจ้าเอสโต
ห้ามคนเขาก็มาไล่สอนลูกหัวไปแล้ว เอาถึงหน่อยไหมเนาะ
อืม เขามาสอนระบบแมนบอลลูนว่าเห็นเขา
อืม
ไม้ไว้เด้อ
น้ำเริ่มสิขอนแล้วฝั่งนี้นะ
เฮ้ยคันเขาเห็นเราสอนเขาจั่งสิสอน
ไม้ไว้เด้อ ไม้ไว้มาสอนเด้อจะคอยปล่อยปลา จะคอยเลี้ยงปลา
คันเรายังบ่สอนเขาก็บ่สอน
น้ำไหลน้ำลงก่อนน้ำแดด
ส่วนช่องมือแล้วก็หนึ่งการใบล่ำเขาห้ำเขา ในหางแล่นน่ะเดือนนี้นะมิแต่แดด
ห่างเลยอีก
เดือนหน้าคุณมีคนนะ
ฮะ
เดือนหน้าเดือนนี้
ทางแลนกลาง
อืม
โอ้ย
ของเขาของเรา
พอดีเลยนะกล้าตัวนั้นยังวะ
คำทำนาย ผ่านที
บอกเขาบอก
ทางพู้นกินแล้วแล้วไปจองอันเปไว้แล้ว
แต่องเฟสาแทมมุนนางน้ำ
งัวก็ได้เลี้ยงแล้ว เขาเจ้าบ่ให้ปล่อยเพราะว่า เริ่มมีคนดำนาแล้ว
แล้วเห็นของไฟยังไปเต็มตะกะตันเขาม้อยมันอยู่ ง่วง
เขายังปล่อยเนี่ยงัวผู้ไรไปก็เขาปล่อยคือนั่นน่ะอื่นๆผู้เขาว่าทันผูก ผู้ผูกก็ผูก
มากินข้าวหน้าบ้านก็เต็ม
อืม
อืม เขาหลุดบอกพากันลงมาช่องเนาะว่าประกาศให้ผูกเลยเด้ <laughs> มันลงมาลงมาเต็มเขา
ผู้ผู้เลี้ยงก็เลี้ยงผู้บ่เลี้ยงก็บ่เลี้ยง
แซ่บบ่ซิมอน หืม เมนูเจได้บ่นี่
เอ้า
เมื่อคืนนี่กินปลาเผา เดี๋ยวมื้อแลงกินหมูกระทะ
ยูโทรมา อิหยัง อิหยังกินข้าวอยู่ กินข้าวอยู่ อืมจำนี่ละ
อืมว่าเมื่อกับมุกท่าปัญญา
อืม
ตุ้งท้องทำเมืองบ่
เขาบ่ค่อยกินหลายซุมื้อนี้พอใส่กัน
อยากจะกลับบ่
สมัยตั้งแต่เขายังน้อยเขายังอ้วนน่ะ กินนี่บ่เคยลุกยานหลังหมู่ ปลาเผานี่คนละสองโตพู้น
กินละมอนมีเมื่อจนมันจะเอิ้นเขาด้วยกันจะกินบ่ไร
แต่กี้นี่กินเขา
แบบบ่อิ่ม
กินอยู่บ้านเขาก็ตะกี้อันนี้เขาใจเขายังน้อยเขา
บ่ยายอีหลีเดะ ซุมื้อนี้เขาใหญ่แล้วเขา หุ่นดี
ช่างกับเรือกินเชียวกับบดีมาตะกี้
เขากินเก่งอือ กินยังว้าวได้ย่างเบิด
ไอ้เหี้ย
อืม
ต้มไก่ ตัวนึงเนี่ย ข้าวเดียวเบิดเขากินไปทำงาน
เป็นไงบ้างสาวสาวเขาเทียบ
ถ้ามาจากต้มเธอได้นี่ต้องท้องโตแล้ว
บ่ได้กินแกงแล้วหน่อไม้หลายมื้อแล้วพี่น้อง
มันอยู่เปรย์ครับ
มันตัวแกงใหม่นะ
เดี๋ยวจักมื้อสิแกงหน่อไม้ หน่อไม้ก็บ่ได้หาไกลในกอนี่ล่ะ เนาะ อยู่หั้นเด้หลายอยู่ในก้นโต่งน่ะ
ไม่ลงบ่ ไม่ไรว่าบ่ได้หา
มอนมอนนี่นะมึงนี่
ได้ยินว่าเขาลักบ่แม่นบ่เขามาเอาแม่นบ่
มันบ่ได้บ่ได้นั่น ไปเลยนะ ไปแกงเอา
มันหาก็หาแต่เกาะเดียวนี่ก็พอแกะมัน เลยลงไปหาจะเถื่ออยู่น้อง
เมื่อวานไปแพงมาเอามันบ่
มาบอก
เขาว่านเขาบ่
เงินหมดจะค่ะ
มันจะคำมาว่านเขาบ่ โอ้บ่มีศาสตร์บ่เฮ้ยคือศาสตร์ลงมาไว้เนี่ยกูอยู่ห่ม
กินแล้วแล้วก็นอนพักผ่อน ยังเหลือนาหกไร่
มึงเกิดไกลเล่ มึงกับเขาฟาดไว้ นี่นี่เขาลงลงกิ่งนี่
ดีแต่มื้อนี้บ่ค่อยแดดเด้อพี่น้องเมฆหนา
ห้อยไอ้ไม้ตัวนี้เอาตัวนี้ห้อยเก้า
ยำโตโตเขาแต่กุ้ม ขมปุ่ม ขม ก็อย่างไรเถอะ อยู่กันนะ อืม นี่มันก็ กินน้ำลาย กินน้ำ ไทยงานจะมาแกงวันอิ่มนะ
นั่นแหละพี่น้องจ๋ามาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้
ยาง
คือมืดฝนระบัดหันนี่
คุ้มนะคุ้มแดดคุ้มแดด
ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี
สบายดี มันแดดบดใส่ชิมเฮาสิดอกลงไปมันก็แดดใส่
อืมมันไปแล้ว มาพักผ่อนมันก็พักผ่อน
อืม มันจะควงเลยกูมึง ไทยชิมเฮาไทยแดดไปไทยข้างๆมันผมมืดเลยครับ ควงไงเลยมันเห็นเอาเจ้าข้างๆ
ไม่ฟังจับมันเลย